สวัสดีค่ะครูตุ๊กนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเก็บตกนะคะ หลังจากที่เรียนคณิตศาสตร์ไปแล้วหลาย ๆ เรื่องแล้วเนาะวันนี้นะคะเราก็จะมาเก็บตกในส่วนของ โจทย์สมการนะคะ เก็บตกบางส่วนที่มันหลุดลอดออกไปเนาะมาเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างโจทย์นะคะ ตัวอย่างโจทย์ข้อหนึ่งเขาบอกว่า จำนวนสองจำนวนซึ่งสองเท่าของจำนวนน้อยเป็นเศษหนึ่งส่วนสามของจำนวนมากถามว่าให้หาจำนวนน้อยว่า ให้หาว่าจำนวนน้อยน้อยกว่าจำนวนมากกี่เท่านะคะอันนี้ค่อยๆทำนะมีสองจำนวนถูกไหมคะมีสองจำนวนจำนวนน้อยกับจำนวนมากเพราะฉะนั้นเราจะกำหนดตัวแปรเลยนะคะให้ตัวน้อยกับตัวมากอะน้อยกับมาก สมมุติว่าให้น้อยเป็น x ให้มากเป็น y เพราะว่า ดูจากโจทย์แล้วมันไม่มีเงื่อนไขอื่นๆเพิ่มเติมให้มันมีแต่ในรูปของสมการคือบอกว่า สองเท่าของจำนวนน้อย สองเท่าของจำนวนน้อยก็คือสองเท่าคือคูณถูกไหมคะอันนี้คือการคูณถูกไหมของจำนวนน้อยก็กลายเป็น สอง เอ็กซ์ ถูกไหมคะ เป็นคำว่าเป็นตรงนี้คืออะไรเครื่องหมายเท่ากับถูกไหมคะเป็นเท่าไหร่เป็นเศษหนึ่งส่วนสามของจำนวนมากคำว่าของคือการคูณก็จะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสามคูณด้วยจำนวนมากคือเศษหนึ่งส่วนสาม y ถูกไหมคะแล้วถามว่า จำนวนน้อย จำนวนน้อยน้อยกว่าจำนวนมากกี่เท่า นะคะเก็บไว้ก่อนสำหรับคำถามมาเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะคะจะเห็นว่าถ้าเราย้ายสามจากหารอยู่ย้ายขึ้นไปคูณกลายเป็น หก เอ็กซ์ ถูกไหมคะสามคูณสองเป็น หก เอ็กซ์ เท่ากับฝั่งนี้จะเหลือ หนึ่ง วาย หนึ่ง วาย ก็คือ y ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นหมายความว่าไงหมายความว่า จำนวนมากเนี่ย มันเป็นหกเท่าของ จำนวนน้อยเพราะฉะนั้นตรงนี้คือ หก เอ็กซ์ จริงไหมคะ ครูเทียบครูเทียบขึ้นไปแบบนี้นะจากสมการตรงนี้เราจะเห็นว่า หก เอ็กซ์ เท่ากับ y ซึ่งครูก็ย้อนกลับไปเพื่อที่จะได้เทียบ <coughs> เพื่อที่จะได้เทียบตัวแปรเดียวกันเพราะถ้าเทียบตัวแปร x กับตัวแปร y มันดูไม่ออกถูกไหมคะว่ามันมีความสัมพันธ์ยังไงกันเพราะฉะนั้นพอเปลี่ยนเป็นตัวแปร x ด้วยกันทั้งคู่ จะเห็นแล้วว่าตัวน้อยคือ x ตัวมากคือ หก เอ็กซ์ ถูกไหมคะน้อยคือ x ตัวมากคือ หก เอ็กซ์ ทีนี้เรามาหาก่อนว่า จำนวนน้อยน้อยกว่าจำนวนมากอยู่เท่าไหร่อ่ะจำนวนน้อย น้อยนะคะน้อยกว่า มากอยู่เท่าไหร่คะ จำนวนน้อยคือ x จำนวนมากคืออ่ะ หก เอ็กซ์ เพราะฉะนั้นน้อย x น้อยกว่า หก เอ็กซ์ อยู่เท่าไหร่อยู่ ห้า เอ็กซ์ ถูกไหมถูกไหมคะจากประโยคนี้ตรงนี้คือ ห้า เอ็กซ์ แต่ถามว่าเป็นกี่เท่ากี่เท่าตรงนี้เทียบกับอะไร กี่เท่าตรงนี้เทียบกับอะไรเทียบกับจำนวนน้อยนะคะดูจากโจทย์แล้วน่าจะเทียบกับจำนวนน้อยเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นกี่เท่าก็มาหารจำนวนน้อยคือ x ถูกไหมคะผลลัพธ์ตรงนี้จำนวนน้อยน้อยกว่าจำนวนมากอยู่ ห้า เอ็กซ์ ถูกไหมคะ เป็นกี่เท่าก็หารด้วย x คือเทียบ ตรงนี้เนี่ยเขาไปเทียบกับจำนวนที่มีค่าน้อย นะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นก็จะเท่ากับห้าแค่นี้เอง นะคะจบเนาะอ่ะทีนี้มาดูต่อในข้อที่สองข้อที่สองเขาบอกว่าในงานเลี้ยงแห่งหนึ่งมีผู้ไปร่วมงานทั้งสิ้นหนึ่งร้อยแปดสิบคนและมีผู้ชายมากกว่าผู้หญิงอยู่สิบคนนะคะอยากทราบว่ามีผู้หญิงไปร่วมงานกี่คนตรงนี้สามารถทำได้ทั้งสองวิธีคือวิธีแรกคือใช้สมการทั่วๆไปคือสมการตัวแปรเดียวกับอีกวิธีหนึ่งคือใช้สมการสองตัวแปรนะคะเดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าถ้าใช้สมการตัวแปรเดียวเนี่ยทำยังไงนะคะ สมมุติว่าให้หญิง อ่ะให้ผู้หญิงมี x คน ผู้ชายจะมีกี่คนคะ ถ้าเขาบอกว่าเนี่ยเห็นไหมเห็นประโยคนี้ไหมคะ ผู้ชายมีมากกว่าผู้หญิงอยู่สิบคนแสดงว่าในเมื่อผู้หญิงเป็น x ผู้ชายก็จะกลายเป็น x บวกสิบคน ถูกไหมคะถูกไหมเออเพราะฉะนั้นสองส่วนทั้งชายและหญิงรวมกันจะต้องกลายเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบก็จะกลายเป็น x บวกกับ x บวกสิบอันนี้คือหญิงอันนี้คือชายอันนี้คือหญิงอันนี้คือชายบวกกันรวมกันทุกคนจะต้องกลายเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบคนเสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็ดำเนินการ x บวก x เป็น สองเอ็กซ์ ครูย้ายสิบจากบวกย้ายมาลบเลยนะกลายเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถูกไหมคะเพราะฉะนั้น x ก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหารสอง x ก็จะเท่ากับสองหารหนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็จะเป็นสอง เอ่อ แปด สิบหกเหลือเศษหนึ่ง สอง ห้า สิบห้า x คืออะไร x คือผู้หญิงแล้วโจทย์ถามหาใครโจทย์ถามหาผู้หญิงก็ลงตัวเลยถูกไหมคะก็ได้เท่ากับแปดสิบห้าอันนี้คือใช้วิธีการแก้สมการแบบตัวแปรเดียวกับอีกวิธีหนึ่งคือใช้ สองตัวแปรนะคะก็จะกำหนดใหม่ให้ผู้หญิงมี x คน ให้ผู้ชายมีเท่าไหร่คะ y คนอ่ะ มีผู้ไปร่วมงานทั้งสิ้นหนึ่งร้อยแปดสิบคนก็จะกลายเป็นชายบวกกับหญิงเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบเป็นสมการที่หนึ่ง ถูกไหมคะอ่ะชายมากกว่าหญิงอยู่สิบคนชายเป็น y มากกว่าหญิงอ่ะก็เป็น x ลบด้วย x จะเท่ากับสิบคนเป็นสมการที่สอง อยากจะกำจัดตัวแปรไหน ถ้าทางดูแล้วน่าจะกำจัดตัวแปร x ถูกไหมคะถ้ากำจัดตัวแปร x เนี่ยจะง่ายเพราะว่าตัวแปร x เครื่องหมายมันตรงกันข้ามถูกไหมคะเครื่องหมายตรงกันข้ามอันนึงเป็นบวกอันนึงเป็นลบสามารถที่จะทำให้หายไปได้โดยการนำสองสมการมาบวกกันถ้าเครื่องหมายเหมือนกันอยากจะหาอยากจะทำให้มันหายไปก็ต้องนำสองสมการมาลบกันนะคะอันนี้ครูอยากจะอยากจะนำมันมาบวกกันจะได้ง่ายๆถ้าใช้การบวกจะได้ไม่สับสนเรื่องเครื่องหมายเนาะอ่ะพอบวกกันแล้ว x บวกกับลบ x ตรงนี้จะหายไป ถูกไหมคะเหลือ y บวกกับ y ก็กลายเป็น สอง วาย ถูกไหมคะเท่ากับตรงนี้บวกกันเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเสร็จปุ๊บ y เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยสองย้ายจากคูณอยู่ย้ายมาหารเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบหารสอง หนึ่งร้อยเก้าสิบหารสองก็ได้เท่ากับเท่าไหร่สอง หนึ่ง สอง สอง เก้า สิบแปดถูกไหมคะเหลือเศษหนึ่ง สอง ห้า สิบห้าเท่ากับเก้าสิบห้าคนแต่ y ของเราคืออะไรนะ y ของเราคือผู้ชายเก้าสิบห้าคน แสดงว่าผู้หญิงทำเท่ากับเท่าไหร่ย้อนกลับไปแทนในสมการใดสมการหนึ่งเห็นไหมคะจะเลือกแทนในสมการที่หนึ่งหรือในสมการที่สองก็ได้ถ้าแทนในสมการที่สองน่าจะง่ายนะ เอากลับไปแทนในสมการที่สองนะคะจะเป็น y เท่ากับเก้าสิบห้าลบด้วย x เท่ากับสิบเพราะฉะนั้น x จะต้องเท่ากับอะไรคะแปดสิบห้าทันที ถูกไหมถูกไหมคะก็ได้คำตอบเหมือนกัน อันนี้